โพธิปักขิยธรรมหมวดต่อไปคือโพชฌงค์เจ็ด แม่อาจจะได้ไม่ได้เรียงตามลำดับแต่ว่านำแต่ละคาถามาพูดให้ลูกนะคะ ได้เข้าใจว่า องคุณการตรัสรู้ที่พระพุทธองค์ประทานให้ลูกๆทั้งหลายสาวกสาวิกาทั้งหลายกันนะ ก็มีอยู่เจ็ดหมวดเองที่จะทำให้บรรลุธรรมนะ การที่ปฏิบัติธรรมต้องมีเป้าก็คือทำนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี โพชฌงค์เจ็ดก็เป็นหนึ่งนะคะ ในโพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดนะคะ อันดับแรกนะคะ โพชฌงค์เจ็ดนี้เป็นองค์คุณที่พระพุทธองค์เปรียบเป็นยารักษาโรคนะ เพราะว่าผู้ที่สวดบทโพชฌงค์เจ็ดแล้วก็นำมานะคะ ปฏิบัติวิเคราะห์วิจัยนะคะ พิจารณาตามนะบทโพชฌงค์จะทำให้เกิดจิตปลื้มปิตินั่นเองนะคะ ข้อแรกนี่จะมีสติ ผู้ที่ได้ฟังบทสวดสัมโพชฌงค์นะจะเกิดสติสัมปชัญญะ แล้วก็มันเป็นสติที่ นะอยู่ในภายในนั่นเอง สติอยู่ในฐานทั้งสี่ อยู่ในสติปัฏฐานสี่ ฐานกายเวทนาจิตธรรม นะเจ้าเรือนนั้นก็จะมีความสุข มีความปิติอิ่มอกอิ่มใจในธรรมที่ปิตินั้นนะคะ สติตรงนี้ สติสัมโพชฌงค์ก็คือสติอยู่ในกายในกายนะเห็นกายเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ยึดถือละ ไม่ยึดว่าเป็นของเราแล้วนะคะ เห็นเวทนาในเวทนาจะเป็นทุกข์เวทนาสุขเวทนาก็จะเข้าใจถึงสภาวะไตรลักษณ์นะคะ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีสติอยู่ในนะทั้งกายเวทนา นะเวทนาทั้งร่างกายและจิตใจเป็นความรู้สึก แล้วก็มีสติอยู่ในจิตนะคะ จะเป็นจิตตสังขารเกิดก็รู้อยู่นะ รู้ทันมันก็ไม่แบก จะเป็นจิตพุทธะจิตอริยะผุดขึ้นมานะคะ สัญญาความจำเก่าๆผุดขึ้นมาก็จะไม่ปรุงแต่ง ก็จะไม่มีสังขารนะคะ มันก็จะดับไปเกิดปิติอีกนะคะ นี่แหละนะคะ กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็จะปรากฏในจิตใจของผู้ที่ปฏิบัติในสัมโพชฌงค์นะคะ สัมโพชฌงค์เจ็ด สติอันดับแรกเลยนะคะ จะทำให้เกิดปลื้มปิตินะคะ พิจารณากายก็เกิดปลื้มปิตินะคะ พิจารณาเวทนาจิตธรรมก็เกิดความสุข นะผู้ที่ป่วยอยู่นะคะ มีสติขึ้นมาตรงนี้มันก็จะไม่ทุกข์นะ นะป่วยอยู่ดีๆมันก็จะหายนะคะ จากโรคภัยไข้เจ็บมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์นะผู้ที่มีสติต้องมีสัมปชัญญะอยู่ในร่างกายด้วย สติในจิตใจนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ เนี่ยจึงทำให้มันขณะที่เรามีสติพิจารณาฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรมมันจะเกิดธรรมวิจยะนะ ธรรมวิจยะตัวนี้นะเวลาเรามีสติอยู่ในฐานทั้งสี่เนี่ยมันจะวิเคราะห์วิจัยธรรมไปด้วยนะอ๋อธรรมนี้เป็นธรรมฝ่ายขาวเป็นธรรมฝ่ายดำหรือว่าเป็นธรรมฝ่ายลบหรือฝ่ายบวกจะพิจารณาตามไปอ๋ออันนี้ฝ่ายลบแล้วก็ไม่เอาแล้วก็ทิ้งไปอุเบกขาวางเฉยไปอันนี้ฝ่ายบวกแล้วก็เอามาหล่อเลี้ยงจิตใจเนี่ยมันจะเกิดธรรมวิจยะเกิดขึ้นนะคะขณะที่มีสติอยู่ในฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรมธรรมวิจยะเกิดขึ้นก็ทำให้เจ้าเรือนเจ้าตัวนะคะยิ่งมีความนะสุขอกสุขใจนะคะเข้าใจในธรรมเลือกเฟ้นธรรมที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ขณะที่เจ็บป่วยก็สามารถจะนะเรียกมารักษาได้ขณะที่อยู่สุขสบายก็จะมีสติสัมปชัญญะได้นี่แหละเรียกว่าธรรมวิจยะเลือกเฟ้นธรรมนั่นเองทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าเรือนเจ้าตัวปฏิบัติตรงนี้นะคะเกิดธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ได้นะคะข้อที่สองก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะ จากนั้นมันจะเกิดวิริยะนะ ความเพียรนี่มันก็จะต่อเนื่องกันเลยขณะที่เรามีสติในฐานทั้งสี่ นะคะฐานกายเวทนาจิตธรรมนะคะจิตและสติก็วิเคราะห์ธรรมเลือกเฟ้นธรรมไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเพ่งเผากิเลสตามไปด้วยนะเพียรนะคะเพียรอยู่ในลมหายใจนะคะ อยู่ในรูปและนามอยู่ในกายและจิตรู้ทัน รู้ทันกิเลสทุกตัวเลยนะคะจะเป็นตัวไหนกันแล้วแต่ นะคะเป็นเกิดวิ วิริยะเรียกว่าสัมมาประธานสี่ขึ้นมาเลย นะพอมีสตินะคะเกิดขึ้นนะคะกายเวทนาจิตธรรมในกายในจิต นะก็วิเคราะห์เลือกเฟ้นธรรม วิริยะมันจะเกิดขึ้นนะคะเพียรเพ่งเผากิเลสไป พอบาปอกุศลดับไปแล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะกุศลที่มันอยู่ในจิตในใจมันก็จะสว่างขึ้นสว่างขึ้น เป็นดวงธรรมนะคะดวงตาเห็นธรรมดวงธรรมกายก็จะชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น ผู้ที่มีดวงธรรมกายคือผู้ที่มีสติสัมปชัญญะอยู่ภายในนั่นเองรู้ทันนะคะ กิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้านี่แหละเป็นผู้ที่มีดวงธรรมกายนะเป็นสติสัมปชัญญะไม่ยอมให้กิเลสขึ้นมาครอบงำนั่นเองก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขนะคะนะป่วยอยู่ก็หายนะคะไม่สบายอยู่ก็จะสบายยิ่งขึ้นนี่แหละนะคะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีวิริยะสัมโพชฌงค์นะจากนั้นนะคะบารมีอื่นๆก็จะตามมานะมันจะเกิดปีติเลยนะ ปีติน้ำหูน้ำตาไหลเกิดความ แสงสว่างขึ้นมาวูบวาบวูบวาบร่างกายนะคะเหมือนมีพลังชนิดหนึ่งนะคะที่อยู่ข้างในนะคะเย็นซ่าอยู่ข้างในเป็นพลังสั่นสะเทือนละเอียดอ่อนเกิดขึ้นเรียกว่าปีติสุขนะ เป็นจิตที่เข้าสู่ฌานสองเลยนะคะ นะคะเพราะว่านะขจัดขัดเกลาเอากิเลสออกไปนั่นเองนะคะก็ทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าเรือนนะเกิดปีติสัมโพชฌงค์เป็นจิตเป็นยาหล่อเลี้ยงให้ผู้ที่ เจ็บเป็นป่วยไข้อยู่นะคะ จิตใจเศร้าสร้อยเหงาหงอยจะร่าเริงเบิกบานขึ้นมานี่นะ เรียกว่าปีติสัมโพชฌงค์นะคะ รักษาโรคได้อย่างดีเลย นะคะ เพียรเพ่งเผากิเลสไปเนี่ย สัมโพชฌงค์นี่เป็นองค์คุณการรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ ปีติสัมโพชฌงค์นะคะ จากสติสัมโพชฌงค์นะคะ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ เกิดปัสสัทธิ เขาเรียกว่าความสงบนะ ปีติสุขเกิดขึ้นเกิดความสงบเลย สงบสุขนะคะ หลับอยู่ก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุขนี่นะ จะอยู่ในสถานะ อากาศเช่นไรนะคะ จะร้อนจะหนาวหรือบุคคลเช่นไร สถานการณ์เช่นไรก็เกิดความปัสสัทธิคือความสงบสุขภายใน คนที่ป่วยมันก็หายนะคะ คนใกล้ตายมันก็ไม่ตายแล้ว คนที่แข็งแรงอยู่มันจะมีกำลังวังชามากขึ้นเนี่ยนะ เรียกว่าปัสสัทธิสัมโพชฌงค์นะคะ มันจะ มันจะต่อเนื่องเชื่อมกันเป็นนะคะ เรื่องราวเป็นนะ เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะคะ เชื่อมกันโดยธรรมะพระพุทธเจ้ามันเป็นละเอียดอ่อนอย่างนี้นะลูกนะ จากนั้นจะเกิดสมาธิ สมาธิก็คือจิตตั้งมั่นแน่วแน่ในหนึ่งเดียวนะคะ อยู่ในกายและจิตอยู่ในรูปและนามตลอดเวลา ไม่ฟุ้งซ่านออกไปข้างนอก เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ จากนั้นนะคะ สมาธิสัมโพชฌงค์นะปรากฏให้แล้วจิตมันก็จะอุเบกขาวางเฉย ป่วยอยู่ก็หาย คนที่ใกล้ตายมันก็ไม่ตายนะ คนที่ออดออดแอดแอดมันจะปลื้มปิติขึ้นมานะนะเมื่อสมัยพุทธกาลน่ะ พระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะ นะคะ โพชฌงค์ให้ฟังนะ พอสวดจบพระเริงเบิกบานขึ้นมานะ พอได้ฟังบทสวดนี้นะ เกิดจิตปลื้มปิติ เกิดสติสัมโพชฌงค์นะคะ วิริยะธรรมวิจยะปิติสมาธิ นะ ปัสสัทธิอุเบกขาสัมโพชฌงค์มันจะเกิดขึ้นในจิตในใจก็ทำให้เป็นยารักษาโรคได้ นี่แหละ เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ดเป็นองค์คุณในการรักษาโรค ขณะที่นะพระพุทธเจ้าไปสวดให้ พระโมคคัลลานะป่วยนะคะ ก็ยังหายนะคะ พระพุทธเจ้าไปเยี่ยม นะเสด็จ ไปเยี่ยมพระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะป่วย ก็สวดโพชฌงค์เจ็ดให้ฟังก็หายจากป่วยจากประชวร ตอนที่พระพุทธเจ้าป่วยนะก็ก็ให้จุนทะนะคะ จุนทะที่ เฝ้าอยู่นั่นนะ สวดสัมโพชฌงค์พระพุทธเจ้าก็หายป่วยนะคะ นี่แหละ นะคะ ฉะนั้นคำว่าสัมโพชฌงค์เจ็ดนะคะ เป็นองค์คุณในการรักษาโรคนั่นเอง นะคะ มันเป็นหลักธรรมที่ รักษาโรคได้นะคะ องค์คุณนี้นะคะ วิเศษนัก ขอให้พวกเราขยันสวดนะคะ พอสวดแล้วก็เจริญอานาปานสติไปด้วยนะคะ อยู่ในฐานทั้งสี่ แล้วลูกๆก็จะทำให้นะคะ จิตอุเบกขานะคะ เรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ที่แม่พูดบ่อยๆว่าแยกรูปแยกนามแยกกายและจิตออกมาเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ รักษาโรคได้นะลูกนะ ป่วยอยู่นอนติดเตียงอยู่ก็จะไม่เป็นไรเลย ใจจะไม่ป่วยนะคะ กายป่วยก็เรื่องของกาย แต่จิตใจร่าเริงเบิกบานหายจากประชวร นี่แหละนะคะ โพชฌงค์เจ็ดเป็นยารักษาโรคได้นะคะ ขยันสวด ขยันพิ วินิจพิจารณาธรรมวิจยะไป เจริญอานาปานสติไป ลูกจะสำเร็จค่ะ